ด้วยกัน
ไก่เป็นเลี้ยงไก่แล้ว
กินข้าวกินข้าว
ไปเด้อไปแล้ว
นี่ค่ะมีอาหารหวานข้าวเยอะแยะมาค่ะถึง ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว
ฮะ มัน กบชื่อนะเขาใส่ ยาตัว
เดี๋ยวคนก็กินคือเก่านั่นละ
อยู่ฮะ เว้าซื่อๆนี่นะ
อาหารเที่ยง ซุปหน่อไม้บ่
ซุปหน่อไม้
อันนี้คือบ่มีหอดหน่อไม้
มันมีแต่หมูตัว
มีอีหยังทั้งหมดอันนี้บักเขือ แนวกับตำบักหุ่งกินซุมื้อตำบักหุ่งเนาะมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง บักเขือกัดปลอดสารพิษนี่เห็นแต่ <laughs> จักอีหยังเนาะ นี่แต่บักเขือมามามากินข้าวนำกันตอนเที่ยงแล้วกินข้าวกินข้าวเอ้าหน้าดำแท้
เบิ้งหนูกินแล้ว เบิ้งท้องหนูกินจัก
<laughs> ไม่ได้เอาไปเลยเนาะทางเธอก็เอาไปตั้งไว้ก็ดำหน้าเฉย เธอเฮา
แม่บอกว่า
จะเบิ้ง
แม่บอกว่า
เธอเขาเบิ่งฮะ
แม่บอกว่าเบิ่งน้ำเผาสมัยนั้นเลย
อันนี้นวลจันทร์นวลจันทร์ยังมาอยู่ตลอดอยู่
มาที่บทนี้กัน
มา
เป็นวันจันทร์
คุณตาน้อย คุณตาน้อยบ้านกกอก
ตาน้อยบ่
จักมีรู้จักอยู่ใดเด็กนี่ก็ พ่อเคยบ้านกกตูมเฮาไม่รู้จักเขา
มีคนมาแต่ละมาจาน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าวกินแตงโม
มันละมักกามันไม่ลกกา ให้เขาลกลกกาเฮ้ย ไปมันทุกไม้มันเลยแบบนี้
ไม่ไปเขาเนี่ยนี่จานนี่นะ
ไม่เยอะกินเนาะทอดหมู
ไม่ลุงรีบก็ไป พัฒนา
ปีนี้วิทย์ว่าง เท่านี้ วิทย์ว่างว่าเท่านี้ ไม่ได้ มา หน้า
จำเนาะเฮ้ยมันใหญ่รีบเนาะ
นะ
จำว่าคุณหมาแห้งเลย
หัวพี่น้องมันเย็บหมดใจ เมื่อวาน แม่กุ้ง
เรียกคิว
ปลาเป็นว่า เขาโลด
มาแล้ว
แกไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้เจ๊
กันแล้ว กินแล้วต้มละไม้แล้วกินต้มละไม้มันอิ่มเลย
เลี้ยงน้อง จำรู้เจ้ากิน
ยังไม่หมดอยู่
ไปเลย
ไว้ แต่
หรือไม่มาทำเดียวเนาะ
ส่งคนไปลกกาได้แปดที่มัดห่อ
มัน
นี่แหละ กามันระเบิด
กระเพาะ
ไม่จ้อย อ๋อนี่ไปลกก็ได้ประดับโทษ
ใครยังไม่ลุกนะ เอาเลย แตงโมบ่
ผมว่าเขาเล่น
ไหวกันนะมัดก็ไหว เตะตับ
ไปตา
เตะตับแล้วก็หูบ สามจุ่ม
แม่การเลี้ยงดู
เฮ้ย
บอก มันเหี่ยวบอก
เลยไอ้บ้าเขาเลิกเล่นแล้ว
เยอะโยเนี่ยมีคาน ถือหนึ่ง จำเจียวมะนาว
ก็ได้ยอดหน้าเหินได้ซื้อได้เหรอ
คือเบอร์มา200
มันน่ะพ่ออยู่กับพักมันไม่ไหวแล้วเนี่ยเด็ดมาแล้วคือว่ามันไปล้าง
ว่ามันมาเอา เอาไปกินด้วยเนาะ
โอ้ยแล้วคือว่ามันมาหูเห่าเหรอหักล้างมาหูเห่า
มีได้ดึงขึ้นมาเฉยอยู่เดิน
เขา
สระมัน
ที่ไหนดิ หนังเหมย
เปลี่ยนจะต้นหมูแล้ว
มันก็มีกินตำหุ่น ไม่มาทองบ่ จริง
จักแล้ว
คุณทำงานเข้าไปแล้วลูก
เราจะซื้อกันแห้งเดียวมันตรงแห้ง
หญ้าแล้วอย่างก็มีกีดแล้ว นามันยังระดับมดเราไปตลูดอยู่เลยแล้ว
น้ำมันอ่อนละอัน อ่อนละไปอัน
มันน่าหนาว
ประตูใหม่อะ
มันมีอันนั้นแล้วบัตรเอารถบ้านเราเนี่ยมันยังมาเข้าไปทางไหนนี่จ้ะ
แซ่บใจจำพึ่งอ่ะ จะกินเมงเหรอ มาแล้วประตูนั้น เอาอยู่บ่ อัดคลิปไว้เขาเบิ่งแล้วผ่านไปหูนะไม่ได้เปิดรถตายมันดังๆไม่ได้
เลยอัน มาจากคุณนะ
เมื่อเขาเมื่อมาจะมึงเลยนะ อัดที่เพจอัดไว้แล้ว
สู่ไปทั้งเลอ สู่ไปทั้งเลอ
ไปทางอุดร
ร้อนอยู่งามทุกวัน
เอา
กินข้าวเด้อค่ะเด้อมาเด้อมากินข้าว
เอาไปทางอุดรมันแล้วฮะ
ไปทางภูเรือ
ด้วยกัน อร่อยอร่อยเนาะ
ผาหมี
กับข้าวนะคะซุปหน่อไม้นะคะ
โอ้จนพอแล้วมันมีขั้นได้ไปทางนั้น
จันจันถึงกระเท้าที่คานจัน
ฝนจะตกอีกแล้ว
บ่มีจะเป็นผู้ชายถามเบิ่งขาลงกับขาขึ้นเหนือขึ้นมอนมีเบรกกับขาลงแล้วเบรกนั่นเป็นที่เบรกนั่นระยะ
ยานน่ะ
แต่ว่าค่อยจะพีสอดสุดเนาะพอมี
ไม่ยางขาลงเลยเนาะขามีเรือรอได้
ไม่เรายางขาลง
มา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 
เข้ามีนั่น
แซงแซงแซงเหลือจะแซงมันทำหมด
กินข้าวด้วยกัน
บอกไม่แช่กันตามเขาบอก
เดี๋ยวทำมันว่า ตามอยู่เรามันจันทร์
ดู
ลงไป
อย่างนี้ไปพูดไปครับบ้านนี่มาก่อนดิ ล่อน้ำโขงขึ้นไปเลย ไป
ไอ้โอ้ โอ้มึงมานั่งเลยเนาะ
นี่นะคะบ้านหลังนี้
ไปแม่เมื่อน่ะ
ไปแล้วมาไปบ้านนั้นไม่บอกไอ้เป็ดบอก
ไปเจ้ย
อืม
ไปเจ้ย
ไปแล้วสั่นก็ไม่แบบสั่น
เอาเลย
ขอขั้วหน่อไม้แน่
เลย
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อค่ะทาง
ต้นหน่อไม้มี
แม่นบ่ใจคือสิกินมั้ง
บ้านกกอก